สวัสดีครับ ผมโค้ชเดี่ยว วันนี้มาเที่ยวหน้างาน Enjoy Home Phase 10 กับน้องเบสนะครับผม เดินทางไม่เกิน 3 นาทีมาถึงหน้างานแล้ว เฟส 9 เฟส 10 อยู่ฝั่งตรงข้ามกัน พาชมบรรยากาศยามเย็นชิลๆสบายๆ เฟสนี้แบ่งแปลงย่อยได้ทั้งหมด 7 หลัง แปลงคงอีก 1 แปลงนะครับ สร้างบ้านรอบแรก 7 หลังก่อน แปลงคงก็รอระยะเวลาตามความเหมาะสม เสียงดังฟังชัดไหมครับ เสียงดังฟังชัดขอหมายเลขหนึ่งหน่อยเร็ว เทสเสียงดูก่อนนะ โอเค เสียงดังฟังชัด เสียงดังฟังชัด ด้านข้างบ้านหลังที่ 2 ตอนนี้เร็วๆนี้ เตรียมจับเสียมแล้วก็ฉาบต่อไปแล้วนะครับ Enjoy Home Phase 10 เปิดให้จองอย่างเป็นทางการแล้ว พิกัดเลยสหกรณ์โคนมอำเภอขามทะเลสอตรงมา 200 เมตร ขวามือ มองเห็นจากถนนเส้นบ้านโนนขามทะเลสอเลย อยู่ตรงข้ามเฟส 8 เฟส 9 เฟส 5 นะครับ ถ้ามาจากฝั่งตลาดขามทะเลสอเนาะลานอเนกประสงค์ที่เขามีตลาดตอนเย็นอำเภอขามทะเลสอตรงเข้ามาประมาณ 1 กิโลเมตรละกันเลยโคนม 200 เมตร เราจะเห็นอาณาจักรของ Enjoy Home เฟส 8 เฟส 9 เฟส 5 อยู่ฝั่งซ้ายมือ จะเห็นป้ายใหญ่ๆเลย Enjoy Home ชีวิตที่ Enjoy สุดๆ แล้วฝั่งตรงข้ามเขาจะเป็นเฟส 10 ตอนนี้ผมพัฒนาควบคู่ไประหว่างเฟส 9 แล้วก็เฟส 10 เฟส 9 ก็เดินทางไปถึง 9 หลังแล้วงานโครงสร้างหลังที่ 9 ก็รันไปแล้วนะครับ งานอื่นๆก็คืบหน้าไปตามลำดับ ส่วนเฟส 10 ทีมงานเราก็บริหารจัดการคนมาก่อมาอะไรไป พอที่จะมีงานหมุนเวียนป้อนกันไป ช่างผู้รับเหมาที่ดูอยู่มีงานกันหรือเปล่าครับช่วงนี้ โครงการอื่นๆเป็นยังไงบ้าง เถ้าแก่ส่งมอบงานให้ตลอดหรือเปล่า Enjoy Home ของเราส่งมอบงานให้กับช่างทีมประจำของเราตลอด มีงานตลอดนะครับ ค่าฝีมือแรงงานจะออกทุกวันที่ 1 และวันที่ 16 ตรงกับวันหวยออกพอดี ได้หมุนเวียนกันไป ทักทายครับผม ผมโค้ชเดี่ยวนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Enjoy Home Phase 10 อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา บ้านเดี่ยวชั้นเดียว 2 นอน 2 น้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องรับแขก จอดรถได้ 2 คัน มีที่จอดรถให้ ปูกระเบื้องที่จอดรถให้ ต่อเติมหลังบ้านให้อีก บรรยากาศเฟส 10 โห น่าอยู่สุดๆ นะครับ พื้นที่ กว้างโล่งสบาย เหมาะสมกับการอยู่อาศัยเพราะ ถนนเส้นนี้เป็นถนนสุดซอยนะเป็นถนน เหมือนว่า ไม่มีชุมชนไม่มีหมู่บ้านเลยไปแล้วมันเป็นถนนสุดซอยครับ แต่ไม่ได้ลึกจากถนนเส้นมโนนขามทะเลสอลงมา ฝั่งตรงข้ามเฟส8เฟส9เราประมาณ50 เมตรเอง ก็มองเห็นจากถนนเส้นหลักนั่นแหละครับ Enjoy Home เฟส10อำเภอขามทะเลสอ นี่บรรยากาศ ต้นไม้สูงใหญ่ๆคือเป็นส่วนหนึ่งของ แปลงที่7ของเรานะครับ เฟสนี้ได้7หลังแล้วก็มีแปลงโครงอีก1แปลง บรรยากาศ บอสกับเบียร์ธมาเนี่ยเตะฟุตบอลสบายเลย ดินถมไว้สักพักใหญ่แล้วนะครับผม ทักทายทุกคนนะครับเสียงดังฟังชัดเนาะ ถัดไปก็จะเป็นแปลงเกษตรแล้วก็จะเป็นหมู่บ้านอื่น ที่เข้าอีกคนละทางและคนละส่วนกันแล้วก็กำแพงของแปลงข้างเคียงที่เขาทำรั้วทำกำแพงไว้เฉย ถนนภายในโครงการ ถ้าสังเกตดูจะเห็นว่าเรามีการพัฒนาสร้างบ้านก่อน ส่วนสาธารณูปโภคพวกถนนน้ำไฟเราจะพัฒนาตามความเหมาะสมเท่าที่จำเป็น ทีละรอบทีละแปลง พอได้ประเมินเข้าพอได้โอนหมุนเวียนตามวิธีการบริหารจัดการของ Enjoy Home ของเรา ก้าวหลังลงมาแบบยังไม่เข้าสู่กระบวนการจัดสรรแต่จัดสรรเราก็มีนะครับผมจัดสรรเราก็มี นะครับแต่สำหรับทีมงานมือใหม่ทุนน้อยเริ่มต้นจากหนึ่งหลังแรกสร้างหลังแรกด้านหน้าก่อนพัฒนาสาธารณูปโภคเท่าที่จำเป็นโฟกัสที่หนึ่งหลังแรกให้ลูกค้าได้เห็นผลงานของเราได้โอน นะครับมีเงินเข้ามาในระบบก่อนค่อยรันหลังต่อๆไป สาธารณูปโภคเนี่ยยิ่งสำคัญนะบางคนไปเทถนนหมดตั้งแต่แรกเงินสร้างบ้านหลังแรกหมดแล้ว มีนะครับต้นของโครงการ ที่อาจจะไปดูโครงการใหญ่ๆ หรือไป ดูตัวอย่างจากรุ่นพี่ที่เขามีทุนเยอะๆแล้ว <laughs> หรือไป มีคำแนะนำที่ปรึกษาที่ เขาไม่ได้เข้าใจ ว่าเรามีทุนมากทุนน้อยยังไง เนี่ยเสียงดังฟังชัดนะ โอเคบรรยากาศ แปลงหญ้าเป็นแปลงที่ผมเช่า เพื่อวางของ นะครับในโอกาสอาจจะมีการตั้งแคมป์ทำห้องน้ำทำอะไร แปลงที่เป็นแปลงหญ้าเนี่ย เวลาที่ผมไปพัฒนาสร้างบ้านขายที่ไหน ถ้าแปลงติดกันต่อเนื่องกันหรือใกล้เคียงกัน มีแปลงว่างที่ดูแล้วมีแนวโน้มที่สามารถที่จะเช่าได้ วางของได้ทำโกดังเก็บของเล็กๆน้อยๆได้ผมจะติดต่อขอเช่า เพื่อให้ทีมงานเราอยู่เฝ้าหน้างาน เพื่อให้งานราบรื่นด้วยให้เจ้าของที่มีรายได้เล็กๆน้อยๆจากเราเวลาเราทำของร่วงหล่นไปนะครับมีเสียงดังบ้างอะไรบ้าง ก็ไม่มีปัญหางานราบรื่นจริงนะครับก็เช่าแบบ6 เดือนหรือ1 ปีไปเลย ไม่อย่างที่เราเช่านี่1 ปีไหม1 ปี 5,000 บาทหรือเปล่า นะครับเพราะปกติเขาก่อนนั้นนี้เขาจะเป็นแปลงเกษตรปลูกมัน อะไรเงี้ยปีนึงอะ ปีละ500ที่เราเช่าปีหนึ่ง 4-5,000 นี่ถือว่าสูงแล้วนะ <laughs> นะครับแล้วสำคัญคือเรามาพัฒนาทำให้ที่ของเขาก็ราคา อัพขึ้นตามไปด้วยนะครับผมสาธารณูปโภคเนี่ยโอ้ยได้ประโยชน์แบบโดยตรงเลยแต่นั่นคือส่วนพลอยได้ของเขาไปแต่ของเราเราก็โฟกัสต้นทุนในแปลงของเราเอง ทำไมเฟส10ของเรา ที่ตั้ง2 ไร่กว่าถึงแบ่งได้7แปลงย่อยแล้วก็มีแปลงคงเหลือ ตอบ <laughs> นะครับตอบเพราะสุดซอย นะครับจาก ที่ด้านหน้าจนถึงสุดซอยด้านในนู้นต้นไม้ใหญ่ๆนะครับระยะมันเหมาะสมกับการแบ่ง7แปลงย่อยพอดีผมก็เลยจัดเต็มให้เลยระยะมันได้แต่หน้ากว้างบางแปลง มันก็เกินแบบบ้านของเราไปพอสมควรแต่ เราชอบจัดให้เต็มๆแล้วที่มันด้านไปบานด้านท้ายพอดีแปลงไหนก็เลยได้เยอะสุด105ตารางวา ก็ได้7แปลงย่อย ส่วนแปลงโค้งนี่จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยๆเลยนะครับนี่ ถัดจากกองดินเนี่ยสวัสดีครับคุณประจาคุณทวิน ถัดจากกองดินเราจะเป็นแปลงคงเหลือประมาณ2งานนิดๆจากการแบ่งคร่าวๆไว้ในอนาคตนะครับก็จะได้อีก4แปลงย่อย แต่รอบแรกก็คือเป็นแปลงคงก่อนก็7แปลงย่อย8แปลงคง แล้วก็นี่ไง แปลงที่ผมเช่าเขาเนี่ยเป็นแปลงที่9ตาม กฎหมายจัดสรร9แปลงลงมายังไม่เข้าข่ายจัดสรรถ้าเราแบ่งมากกว่านี้ก็เข้าข่ายจัดสรร ถ้าเข้าข่ายจัดสรรเราก็ต้องยื่นจัดสรรเฉพาะในส่วนของเราส่วนของเขาก็ไม่เกี่ยวนะ แต่สำหรับการเริ่มต้น ยังไม่ต้องถึงขนาดนั้น แล้วก็ค่อยทยอยทำทีละหลังสองหลังสร้างแบบไม่ต้องจัดสรรไปก่อนอาจจะมีแปลงใหญ่บ้างแปลงคงเหลือบ้างก็ช่างมัน แต่แปลงคงเหลือสำหรับมือใหม่ทุนน้อยนี่สำคัญมากๆเพราะมันจะเป็นต้นทุน ยกตัวอย่างถ้าเราเริ่มต้นแล้วทุนเรายังไม่เยอะแล้วเรามาเจอที่เหมือนเฟส10ผมนะแล้วเรามีแปลงคงเหลือประมาณ2งาน นิดๆเนี่ย เท่ากับต้นทุนเราจะต้องมาอยู่ใน2งาน แล้ว2งานเราจะต้องรออีก3ปีวิธีการคิดเราก็ต้องมาคำนวณดูว่าโอเคเราเจรจาต่อรองกับเจ้าของที่ระยะเวลาได้หรือเปล่าแล้วกำไรนะ ขีดเส้นใต้ไว้เลยนะแล้วกำไรจากการขายทั้ง7หลังของเราเนี่ย เราจะแบ่งไปกี่เปอร์เซ็นต์ มันเข้าเงื่อนไขการบริหารธุรกิจของเราเองหรือเปล่า อย่าไปเข้าใจว่าจะต้องใช้ทุนที่เรามีอยู่จำกัดอยู่แล้วเนี่ยไปซื้อที่แปลงคงเก็บไว้นะครับ เรายังไม่ถึงขั้นนั้น แต่ถ้าใครเดินทางมาแล้วหลายๆเฟสไม่ว่ากันจัดหนักจัดเต็มได้ แต่สำหรับการเริ่มต้นของมือใหม่แนะนำอย่าให้มันมีแปลงคงเหลือเยอะ บางคนไปเจอที่5ไร่นะเจอที่5ไร่ ไร่ละ1ล้านบาทแล้วกันถือว่าถูกๆ1ล้านบาทแล้วเราก็มองว่าเอ้ยราคาไม่แพงเนี่ยราคาไปได้เลย แปลงทำเลอะไรได้หมดเลยแล้วแบ่งออกมา8แปลงย่อย นะฮะ8แปลงย่อยปกติ8แปลงย่อยที่เราแบ่งเนี่ยก็จะเป็น55 60 65 70อยู่ช่วงนี้แหละบางคนก็ชอบแบ่งแปลงเล็กๆนั่นหมายความว่าแปลงคงเหลือจะเป็นแปลงใหญ่มากๆ สิ่งที่มือใหม่เจอก็จะเผลอไปจัดสรรตั้งแต่แรก หลงประเด็นไปเก็บไว้ว่ามันจะมีมูลค่าเพิ่มมันมีมูลค่าเพิ่มถ้าเราพัฒนาแล้วเราสามารถที่จะ ทำอะไรต่อได้หรือนำเสนอบุคคลที่เขามองว่าเขาจะพัฒนาต่อได้หรือไม่ได้อะไรประมาณนั้นมันมีมูลค่าแต่เราหลงลืมไป ว่าทุนเราจะต้องเอาไปต่อยอดก่อนไม่ใช่เอามานิ่งๆไว้อย่างนี้ มีคนพลาดเรื่องนี้เยอะนะครับเพราะเราเข้าใจว่า1ล้านบาทไร่ละ1ล้านบาทเนี่ยราคามันถูกเราพัฒนามันสูงขึ้นแน่นอนระยะเวลาเราก็เจรจาได้แล้วทุกอย่างแต่พอถึงเวลา ผิดแผน เพราะเราอยากได้แปลงใหญ่จนเกินไป แบ่งมาแล้วมันมีแปลงคงเหลือพัฒนารอบแรก8แปลงย่อยใช้เนื้อที่ประมาณแค่ไร่ครึ่งอาจจะรวมถนนด้วยอาจจะเป็นเกือบ2ไร่เหลือ3ไร่กว่า เกือบ4ไร่เนี่ยโอ้โหถือว่าเกินความจำเป็นในการเริ่มต้นนะ วงเล็บ อย่าโลภมาก อย่าหวังรวยเร็วขนาดนั้น ทำทีละหลังสองหลังพัฒนาค่อยๆขยับขยายไปเรื่อยๆนะครับแค่นี้ก็คือสุดยอดมากๆแล้ว เฟส 10ของผมมีแปลงคงเหลือ2งาน นิดๆแบ่งออกมาแล้วจะได้อีก4แปลงย่อย แต่เราคำนวณจาก ส่วนต่างกำไรในการที่เราพัฒนา7หลังแล้วเพียงพอ ถือว่าเพียงพอเหลือเฟือที่จะจ่ายค่าที่ แบ่งกำไรมาจ่ายนะแบ่งกำไรมาจ่ายหากเราห้ามมีวิธีคิดที่ว่าหาทุนมาจ่ายหรือเอาทุนที่เรามีอยู่มาจ่ายแล้วก็รอไว้อีก3ปี ห้ามเป็นอันขาด นะครับ ไม่งั้นเราอาจจะขาดสภาพคล่องผิดแผน หรือว่ามีดอกเบี้ยแอบแฝงมาเนี่ยไม่สนุกแล้ว ระยะเวลาต้องได้ด้วยนะครับระยะเวลาต้องได้ด้วยทักทายพี่อู คุณที คุณเกษมสันหรือเปล่าครับผมขอบคุณมากนะครับทีมงานเราทุกท่าน พาชมบรรยากาศยามเย็นที่ Enjoy Home เฟส 10 อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา เสียงนกร้องโอ้ชิวๆสบายๆหลังที่7แปลงในมีต้นไม้ใหญ่ ตั้ง3ต้นนะครับนั่น โอ้ถ้าเราเจอเจ้าของบ้านหรือว่าลูกค้าที่เขาชอบต้นไม้ใหญ่เนี่ย แต่งกิ่งฟอร์มมันสวยอยู่แล้วนะ แต่งกิ่ง แล้วก็เอาไว้เนี่ยเหมาะมากๆเพราะระยะที่มันเหลือเฟือก็จะเป็นเหมือนต้นไม้หลังบ้าน อาจจะต่อเติมหรือทำซุ้มหรือเอาศาลาเล็กๆไปวางมุมหลังบ้านได้เลยเพราะความลึกของแปลงที่7 32 เมตรนะครับ ความลึกของแปลงที่7ที่ผมบอกว่า105 ตารางวา32 เมตรบ้านเราขยับมาด้านหน้าได้อีกเหลือเฟือเรายังสามารถที่จะเว้นหลังบ้าน ระยะเหลือ10 เมตรได้เลย จากแนวกำแพงด้านหลัง นะครับจนถึงผนังหลังบ้านจุดแรกของเราเหลืออีก10 เมตรเพื่อทำสวนหลังบ้านแล้วก็เอาต้นไม้ต้นนี้ไว้ก็ยังได้เลย ตอนนี้เราก็เลยยังไม่ได้เคลียร์ต้นไม้อะไร เผื่อมีลูกค้าเขาชอบต้นไม้ใหญ่ <laughs> นะครับหรือจะจ้างเขามาแบบมาล้อมมาขุดล้อมเอาไปปลูกได้นะครับ โอ้โห มาเบสสวัสดีครับน้องเบสมาเที่ยวหน้างาน บรรยากาศสบายไหมครับพี่โอชิวๆเลย นะครับ ถ้าว่าตามพิกัดนะ ที่จริงดูเหมือนเราไป อยู่ไกลหลายๆที่มาแล้วแต่ไปมาที่ไหนได้มาวนๆเวียนอยู่ อะไรล่ะน่านน้ำของตัวเอง <laughs> ถ้าว่าตามพิกัดนะพี่โอแล้วก็ทีมงานเราทุกท่านถ้าว่ากันตามพิกัดเฟส 10ของเราก็จะอยู่ตรงข้าม สถาบันที่ทีมงานเรามาเรียนสัมมนาสดก่อนหน้านี้เลย ลงมาจากปากทางไม่เกิน50 เมตร มองเห็นจากถนนเส้นหลักนั่นแหละมองเห็นจากถนนด้านหน้าแหละ อยู่ตรงข้ามสถาบันเดิมเลย นะครับวนเวียนอยู่แถวนี้ก่อนหน้านี้แปลงนี้เขายังไม่ขาย นะมีแต่แปลงอื่นที่ราคาก็ยังเหมือนกระโดดอยู่ยังไม่โอเคเท่าไหร่แต่แปลงนี้เขาก็มีเหตุผลความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินก็เลยสามารถที่จะเจรจาได้ระยะเวลาได้ราคา ยิ่งได้ ราคาได้เลย นะครับผมก็เลยสนใจที่จะเก็บแปลงคงไว้ด้วย ปกติเจ้าของบอกว่าถ้าเฮีย เอาแค่ที่สะดวกก็ได้เลยแปลงคงก็เขาก็จะเก็บไว้ของเขาเหมือนกันเพราะเขามองว่าแปลงคงในอนาคตยังไงมูลค่าก็ขึ้นแน่นอนเพราะเรามาพัฒนา ถนนน้ำไฟแบบจัดเต็มเลยใช่ไหมล่ะครับแล้วก็มองว่าเอ้ยแป๊บเดียวก็ ถ้าแบบไม่จัดสรรแป๊บเดียววนไปวนมาก็ถึง3 ปีแล้ว ก็ได้แบ่งย่อยอีกเหมือนอย่างสถาบันสร้างท่านเจ้าของโครงการแป๊บเดียววนไปวนมา3 ปีเอาเคลียร์ได้อีก9หลัง สถาบันสร้างท่านเจ้าของโครงการ หรือที่สัมมนาสดก็เลยจะมาอยู่ฝั่งตรงข้าม ก็หมุนเวียนไปประมาณนั้น แปลงคงอาจจะไม่ต้องรอ3ปีทำยังไงครับผมแปลงคงถ้าไม่ต้องรอ3ปีทำยังไงบอกหน่อยพี่อู๋มีวิธีการไหมคุณ เกษมสารคุณที่แปลงคงเรา กฎหมายเขาบอกว่าการ จำหน่ายที่ดินที่ได้แบ่งเป็นแปลงย่อยตั้งแต่10แปลงขึ้นไป โดยได้รับทรัพย์สินหรือประโยชน์เป็นค่าตอบแทน ไม่ว่าจะแบ่งจากที่ดินแปลงเดียวกันหรือแบ่งจากที่ดินหลายแปลงที่มีพื้นที่ติดต่อกันตั้งแต่10แปลงขึ้นไปนะ เข้าข่ายจัดสรรไง ฮะ ทั้งนี้รวมถึงการแบ่งที่ดินแปลงเดิม ยังไม่ถึง10แปลงและต่อมาแบ่งเพิ่มเติมภายใน3ปี ครบ10แปลงก็เข้าข่ายจัดสรร แต่เมื่อกี้ที่เราคุยกันประมาณว่าถ้าไม่ต้องรอ3ปี แต่ไม่ต้องจัดสรรทำได้ไหมทำยังไง <laughs> มันทำยังไงบอกหน่อยบอกทีมงานเราหน่อย เผื่อทีมงานเราจะได้ว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นอ่ะ แปลงคงเหลือนิดหน่อยแล้วก็สามารถซื้อได้โดยที่ไม่ต้องรอ3ปีแล้วไม่ต้องจัดสรรนะสิอะไรประมาณนี้มันอาจจะเป็นอีกแนวทางหนึ่งอีกช่องทางหนึ่งที่ให้ทีมงานเราทำได้เช่นกันนะ นี่แปลงคง เผลอแป๊บเดียวหญ้าขึ้นพอสมควรแล้วครับแล้วก็ถมแต่ว่าเราไม่ได้ถมสูงเท่ากับแปลงที่เราจะพัฒนาแต่รอบแรกนะแปลงคงแล้วก็ถมเหมือนกัน เคลียร์ความสะอาดแล้วเราก็ ถมปรับให้มันเรียบร้อยแต่จุดที่ผมเช่าเขาเพื่อวางของตั้งแคมป์อะไรตรงนี้เราแค่เคลียร์หญ้าเคลียร์อะไรแต่ไม่ได้ถมครับแป๊บเดียวหญ้ามันเลยขึ้นมา บรรยากาศยามเย็นที่ Enjoy Home Phase 10 อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา ชิลๆสบายๆมาหน้างานเหมือนมาเที่ยวเพราะว่าไม่มีใครมาวุ่นวายเลยครับ ไม่มีใครมาวุ่นวายเลย ลูกค้าท่านใด ที่ได้บ้านเฟส 10ไปผมว่าก็น่าอยู่สุดๆนะ เรานึกภาพบ้าน7หลังเรียงกันยาวแล้วถนนภายในโครงการนี่เรากันไว้6 เมตร 50เนี่ยครับ บ้านนี่จะหันหน้าด้านทิศตะวันออก เฉียงใต้นิดๆไหมประมาณนั้นไหม บ้านจะเรียงกัน7หลังฟุบแล้วแต่ละหลังพื้นที่เหลือเฟือ ตั้งแต่หลังที่3ขึ้นไปก็จอดรถได้4คันแล้ว นะครับ2คันนี่คือเป็นเรื่องปกติมากๆนะตั้งแต่หลังที่3เนี่ยฮะจะจอดรถได้4คันขึ้นไป หลังที่3พอหลังที่5 6 7เนี่ยโอ้เกินกว่า4คัน <laughs> จอดรถได้เกินกว่า4คันก็คิดดูสิครับว่าความลึกของที่ตั้ง32เมตรนะครับ ที่แปลงนี้ไปบานด้านท้ายตรงจุดต้นไม้นะครับอีกเรื่องหนึ่งที่อยากที่จะแบ่งปัน จากที่เฟส10นะครับเวลาที่เราแบ่งบางครั้งเราก็อาจจะขีดขีดขึ้นเขียนเองง่ายๆวิธีการที่ดีที่สุดนะสำหรับทีมงานเราท่านเจ้าของโครงการ วิธีการที่ดีที่สุดเมื่อเราได้โฉนดมาเรามาแบ่งของเราเองเบื้องต้นบางคนอาจจะแบ่งเก่งในคอมอะไรก็ไม่ว่ากันแล้วแต่ หัวใจสำคัญคือเราจะต้องให้ทีมงานเจ้าที่สำนักงานที่ดิน connection ของเราแบ่งให้ เพราะอะไรครับเพราะมันจะนำไปสู่การยื่นคำร้องคำขอในการแบ่งแปลงนำไปสู่รายการคำนวณนำไปสู่งานที่รันต่อนอกรอบและในรอบที่เร็วมากๆแปลงนี้ผมแบ่งเองเบื้องต้น นะครับแต่พอไปถึงทีมงานเจ้าที่ ต้องแก้ไขกันหลายจุด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแนวฉากในเรื่องของเนื้อที่ ใช่ไหมครับ ในเรื่องของ ระยะต่างๆถัวเฉลี่ยออกมา ให้มันลงตัว ทำให้ภาพรวม ออกมา ไปต่อได้อย่างง่ายดาย ถึงเวลาที่วันรังวัดจริงวันรังวัดจริงก็มาแค่ปรับเล็กๆน้อยๆก็ไปต่อได้แล้วเพราะปกติของเราเราก็จะมีการรังวัดนอกรอบ เพื่อรันหน้างาน คงยังจำกันได้อยู่เนาะ การรังวัดของเราเราก็จะมีการนัดหมายปกติเราไปยื่นคำร้องคำขอเจ้าที่จะออก เวลากำหนดเวลานัดหมายให้กับเราเพื่อ แจ้งแปลงข้างเคียงมานำชี้แนวเขตแต่ของเราเราจะต้องรันงานล่วงหน้า นั่นหมายความว่าเราก็จะต้องมีการรังวัดนอกรอบก่อน วันที่รังวัดจริง มุงหลังคาเสร็จแล้วครับมันจะเป็นภาพแบบนี้วันที่รังวัดจริงมุงหลังคาเสร็จแล้ว ส่วนขั้นตอนการขออนุญาตก่อสร้างก็แล้วแต่พื้นที่ บางท้องถิ่นก็ให้ใช้ตัวเดิมเนี่ยประกอบเนี่ยผังไปพอโฉนดออกมาอะไรค่อยมา สลักเพิ่มเติมบางพื้นที่บางท้องถิ่นเขาก็ให้รอโฉนดแต่หน้างานก็ลานได้ตามความเหมาะสม เพราะแบบบ้าน เราให้ท้องถิ่นดำเนินการให้ ก็จะมีค่าวิชาชีพอะไรก็บ้านไปตกลงกัน เห็นไหมครับวันที่รังวัดจริง มุงหลังคาเสร็จแล้วครับ ถ้าทีมงานแบบพ่องๆเร็วๆ ฉาบเสร็จแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวนี้ยื่นรังวัดกี่เดือนถึงได้พี่โอ ยื่นรังวัดกี่เดือนถึงได้คิวถึงได้นัด ประมาณกี่วันกี่เดือนครับ ทีมงานเราทำอยู่ตอนนี้ประมาณเท่าไหร่ ปัจจุบันนี้ที่ผมทำอยู่ประมาณ1เดือนถึง1เดือนครึ่ง หลังจากรังวัดก็ประมาณไม่เกินเดือนก็จะได้โฉนด บ้านเราวันที่เราได้โฉนดบ้านเราก็จะประมาณ รอปูกระเบื้องพอดีเริ่มปูกระเบื้องพอดีประมาณนั้นนะส่วนใหญ่นะประมาณนั้นก็จะรอปูกระเบื้องพอดี รันตามหน้างานประมาณนั้นนะ ของคุณประจักษ์ ไปยื่นรังวัดแบ่งแปลง นานไหมครับถึงได้คิวรังวัดของพี่อูนานไหมครับ <laughs> แบ่งปันให้กับทีมงานเราหน่อย บรรยากาศยามเย็น มุมนี้สบายสวยๆโล่งๆเลย อิฐมอญหรือว่าอิฐแดงทั้งหลังเหมือนเดิม หลังคาสีนี้เขาเรียกว่าสีน้ำตาลนราวดีนะครับ ของผมใช้ Enjoy Home ของเราใช้ตาเพชร ยอดนิยมที่เขาใช้กันกับเป็นตาเพชร กับ SCG ที่เขานิยมใช้กัน สีนี้เป็นสีน้ำตาลนราวดี ก่อนหน้านี้เราใช้สีน้ำตาลพิกุลสีน้ำตาลพิกุลก็จะมีความอ่อน กว่านี้หน่อยแต่น้ำตาลนราวดีเนี่ย ผมว่ามันดูเข้มดูสวยดีนะแล้วเราก็ทาเชิงชายสีขาว ก่อนหน้านี้เราใช้น้ำตาล พิกุลแล้วก็จะทาเชิงชายสีน้ำตาล ปรับนิดๆหน่อยๆนะ ในส่วน Enjoy Home ของเราในส่วนผมเองเราก็กำลังดูพิจารณาดูอยู่ครับว่าอยากที่จะเปลี่ยนแบบบ้านบ้าง เป็นแบบที่ลูกค้าเข้าถึงง่ายกว่านี้หน่อยต้นทุนลดลงมาก็กำลังพิจารณาอยู่ พี่อู๋มีแบบดีๆต้นทุน ประหยัดประหยัดแต่งานคุณภาพก็แบ่งปันไว้หน่อยนะคุณที่ คุณประจักษ์คุณเกษมสารทีมงานเรามีแบบไหนก็ลองแบ่งปันกันมาหน่อย แต่แบรนด์ของเราน่ะมันเป็นแบรนด์ที่ลูกค้าจดจำในเรื่องของคุณภาพแล้ว ตัวนี้ก็คงรันต่อไปแต่ตัวเสริมย่อยมาเพื่อ เก็บลูกค้ากลุ่มที่กู้ไม่ถึง2 ล้าน 2 2 ล้าน 3 2 ล้าน 5 พวกนี้ นะครับกลุ่มนี้ก็มีบ้าง นี่พอสมควรเหมือนกัน เราก็เลยอยากที่จะเก็บลูกค้ากลุ่มนี้ด้วยนะครับแต่มันไปสัมพันธ์กับต้นทุนที่ดิน ที่ต้องหาให้เจอ ใช่ไหมครับบางทีเรามีแบบบ้านที่ต้นทุนประหยัด ราคาพอไปได้แต่ไปเจอที่ดินสูง บวกไปบวกมาราคาก็สูงเหมือนเดิม นะฮะ ก็เลย ต้อง ค่อยๆเฟ้นหาหน่อย ถ้าเราจะ หาต้นทุนที่ดินต้นทุนบ้านนำไปสู่การตั้งราคาขายตรงกลุ่มลูกค้าที่มีศักยภาพไม่เกิน2 ล้านเนี่ยเราก็ต้องหาต้นทุนที่ดินที่ได้หน่อย นะฮะแต่ตอนนี้ลูกค้าของเรา จำภาพ จำแบรนด์ Enjoy Home คือบ้าน ใช้อิฐมอญหรืออิฐแดงทั้งหลังทรงปัญญา งานดีมีคุณภาพแบ่งปันข้อมูลให้กับลูกค้าให้กับทีมงานเราอย่างต่อเนื่องเสมอมา ก็ขายได้เรื่อยๆครับผมวันนี้ก็มีลูกค้าไปชมที่จ็อบพิเศษนากลางของเราลูกค้าก็บอกว่าชอบถูกใจมากๆเร็วๆนี้ก็จะโอนจองเน่ที่จริงก่อนหน้านี้ลูกค้าก็สนใจเพราะจ็อบพิเศษนากลางสูงเนินเรามีเพียงแค่2หลัง แล้ว2หลังอยู่บนทำเลที่ดีมากๆนะครับ ซอยฉางเกษตรบ้านนากลาง ห่างจากเซเว่นซีเจตลาดสดตลาดนัดประมาณ300เมตรซ้ายมือเลี้ยวซ้ายมือเข้าซอยฉางเกษตรบ้านนากลางตำบลนากลางอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา ตรงไป100เมตรโครงการบ้านของเราอยู่ด้านซ้ายมือแค่2หลังเป็นจ็อบพิเศษแค่2หลัง นะครับหันหน้าออกถนนสาธารณะถนนคอนกรีตเดิมเลย ลูกค้าที่ทำงานในเขตนิคมนวนครนากลางสูงเนินเนี่ย เหมาะสมอย่างยิ่ง แล้วก็ส่งข้อมูลให้กับลูกค้าเก่าๆส่งข้อมูลพูดคุยกับลูกค้าใหม่ๆบ้างลูกค้าก็สนใจเยอะ สองหลังนี้เป็นสองหลังที่ แบบ ในส่วนของลูกค้านะง่ายมากๆเพราะมีคนสนใจดีอยู่แล้วทำเลดี ถ้าเราสามารถหาทำเลสร้างบ้านแล้วมีกลุ่มลูกค้าเหมือนอย่างจ็อบพิเศษสองหลังนากลางผมนะสำหรับมือใหม่เหมาะสมอย่างยิ่งเลย เพราะอะไรครับที่สองแปลง ก็แปลงละแปลง 300,000 ต้นๆ 300,000 ต้นๆสร้างบ้านได้หนึ่งหลัง นะครับขาย 2.19 ประมาณนั้น แล้วมันเป็น2แปลงที่ไม่ได้ถมอะไรมากมาย2แปลงที่แบ่งแป๊บเดียวเสร็จตอนนี้ก็รอรับโฉนดอยู่นะครับ2แปลงที่มีถนนมีน้ำมีไฟพร้อมอยู่แล้วมันเหมาะ นะครับที่ผมโพสต์ที่ผมพาไปดูนั่นแหละ เดี๋ยวโอกาสดีๆจะพาไปดูว่ามือใหม่หาที่แบบนี้แหละแล้วก็กลุ่มลูกค้าแบบนี้ทำเลแบบนี้ ใจเย็นนิดนึงแต่ต้องรีบตัดสินใจนะครับ เรามีโอกาสไปต่อได้และเกิด ได้เลยบางครั้งเราหาที่ไร่สองไร่นะเราก็ต้องพัฒนาอย่างอื่นอะไรเยอะแยะมากมายกว่าที่จะได้เริ่มต้นหลังแรกโดนไปหลายแสนหรือว่าอาจเป็นล้านแล้ว มันทำให้ เราขาดสภาพคล่อง หรือการขยับตัวของเรามันช้า อันนี้เล่าเรื่องของจ็อบพิเศษเฟส3นากลางนิดนึงนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้เราอยู่ที่ Enjoy Home Phase 10 อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาสวัสดีคุณฮุสเซนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทีมงานเราทุกท่าน หากคุณไป จากบอกว่าทำตามที่โค้ชสอนเลยครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณที่ยังคิดถึงกันอยู่นะครับผมทุกๆคน แค่เดี๋ยว เร็วๆนี้ผมจะพาไปดูจัดสรรจิ๋วอีกรอบหนึ่งจัดสรรขนาดเล็กพิเศษที่เฟส8ของเราพาไปชมบรรยากาศ ว่าหน้าตาประมาณไหนยังไงก่อนที่เราจะสอนสัมมนาสดจัดสรรจิ๋วในวันที่31 พค ถึงวันที่1 มิยอ 68 นี้ ที่สถาบันแห่งใหม่โอ้ย น่าสนใจสุดๆจัดสรรจิ๋วนะเป็นจัดสรรจิ๋วหรือจัดสรรขนาดเล็กพิเศษ สำหรับท่านเจ้าของโครงการที่เดินทางมาแล้วสักระยะหนึ่งเหมือนคุณประจักษ์เหมือนคุณฮุเซนเหมือนพี่อูเนี่ย สมควรอย่างยิ่งเลยจะต้องมาเรียนจัดสรรจิ๋วแล้วเจอกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย 0933296737 0933296737 หรือว่า ID Line EJ Home 909 ขายบ้านอย่างมีความสุขแล้วเราจะขายดีมากๆขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย